我是林格，一个不存在的人。这个世界没有任何关于我的记忆。
ถ้าเวลาหมุนย้อนกลับได้ คุณจะทำอะไรเพื่อคนรักได้บ้าง
就算当初知道结果，还是会做一样的选择。
LOVE You Forever ย้อนรักให้ยังมีเธอ ภาพยนตร์โรแมนติกแฟนตาซี ที่ดัดแปลงจากนิยายสั้นระดับปรากฏการณ์ของเจิ้งจี อย่าง Wait Till Nothing Left ที่ได้วิลเลียมคอง โปรดิวเซอร์ผู้ทรงอิทธิพลในวงการหนังฮ่องกง จาก Monster Hunt ทั้งสองภาค และมู่หลานฉบับ Live Action มาอำนวยการสร้างร่วมกับเหยาถิงถิง ผู้กำกับหญิงฝีมือน่าจับตา ที่เดบิวต์ผลงานการกำกับด้วยหนังรักน้ำดี อย่าง Yesterday Once More ที่จะมาทำให้หัวใจของคุณพองโตอีกครั้ง เตรียมพบกับเรื่องราวความรักเหนือกาลเวลา ของหลินเก๋อ ชายหนุ่มผู้ตกหลุมรักสาวนักบัลเล่ต์อย่างชิวเฉียน ตั้งแต่เขาจำความได้ ทั้งสองได้ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขมานานหลายปี
我最好的记忆都和他有关。
จนอยู่มาวันหนึ่ง ชิวเฉียนดันประสบอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิต
就算忘记了我，我也会永远陪着你。
ชายหนุ่มผู้ครอบครองนาฬิกาวิเศษที่สามารถย้อนเวลาข้ามมิติได้ จึงเดินทางกลับไปยังอดีตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุสลดขึ้น แต่เขาก็พบว่าในอีกไทม์ไลน์นั้น เขากลับไม่มีตัวตน
你好，咱们是不是在哪儿见过啊？
แม้ว่าเธอจะลืมเขา เขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับมาอยู่เคียงข้างเธออีกครั้ง
你好，还有什么吃的吗？
Love You Forever ย้อนรักให้ยังมีเธอ เข้าฉายในจีนช่วงชีซีเจีย เทศกาลที่เปรียบได้กับวันวาเลนไทน์ของจีน ทำสถิติอันดับหนึ่งยอดจองตั๋วล่วงหน้า และกวาดรายได้ไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านหยวน หรือประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉาย รับตำแหน่งหนังที่มียอดเปิดตัววันแรกสูงที่สุดในโลกประจำปีนี้
一个人如果爱着什么，是会发光的。
就像天上的星星一样。
หลี่หงฉี นักแสดงดาวรุ่งชาวไต้หวัน เจ้าของรางวัลม้าทองคำจาก Thanatos Drunk และเป็นที่จดจำจากบทพระรองในซีรีส์ Go Go Squid รับบทเป็นหลินเก๋อ ผู้พร้อมมาสร้างเสียงหัวเราะปนน้ำตา รวมกับหลี่อี้ถง นักแสดงสาวผู้รับบทอึ้งหยง ในมังกรหยกเวอร์ชันปี สองพันสิบเจ็ด ที่นอกจากจะมารับบทเป็นชิวเฉียน หวานใจของหลินเก๋อแล้ว เธอยังมาร้องเพลงประกอบให้กับหนังอีกด้วย
如果相遇是久别的重逢，总有一些关于你的遗憾。
我叫秋倩，你呢？
我叫林哥。
在时间尽头，是你在等我，有你在爱我。
Love You Forever ย้อนรักให้ยังมีเธอ แปด ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า หนังรักย้อนเวลาเรื่องไหนคือเรื่องโปรดของคุณ ถ้าคุณชอบหนังรักย้อนเวลา ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUSTดูIT พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย